Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
อืม โอ้ หืม อืม เฮ้ย นี่พ่อ พ่อจ๋าตื่นได้แล้ว
อื
พ่อตายตื่นเถอะตื่นสายมากแล้วนะ
ม อืมขอนอนอีกหน่อยนะ
อื ม
เมื่อคืนพ่อดูบอลดึกไปหน่อย
เฮ้ยงั้นก็ไปนอนที่ห้องสิแม่จะกวาดบ้าน เฮ้ย ฮะ โอ้ย อืม โอเคละ
แม่ แม่ ขอกาแฟหน่อย
เฮ้ยแม่ทำกับข้าวอยู่นะจ๊ะพ่อ
แม่ก็ชงมาให้หน่อยสิพ่อขี้เกียจลุก
เฮ้ย ยุ่งจริงๆเลย ว้า
<laughs> ขอบใจมากแม่วางได้เลย
นี่แม่เพิ่งทำความสะอาดไปเองนะอย่าทำรกทำเลอะกันได้ไหมแม่ทำอยู่คนเดียวนะมันเหนื่อยนะ นี่ฟังกันบ้างไหมเนี่ย ฮะ ไม่มีใครสนใจกันเลยใช่ไหมฮะ
ว้าว แม่โกรธจนควันขึ้นเลยพ่อดูดิ
โอ้จริงด้วย เฮ้ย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 ควันแม
เออควันควันค่วันอะไรอีกเล่า
นู่นไงนู่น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 
ฮะ ฮะ ว้า ยตายแล้วตายแล้วไฟไฟไฟไหม้ เร็วเร็วเร็วช่วยกันหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ยดับเร็วดับเร็วดับเร็ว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 ดับเลยดับเลยดับเลยดับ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 เข้าดับเข้าอุ้ยอุ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าฮะ ทำไมมันเละอย่างนี้นะเนี่ย นี่พ่อทำไมห้องน้ำมันเลอะอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> โทษทีอึแรงไปหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลย
พ่อตาย แรง
เฮ้ย
หน่อยแน่
แม่
เฮ้ย
แม่ แม่
จริงเลยจริงๆนะมันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
แม่ โอ้ แอก เฮ้ยปังปอนเจ๊งหมดโอ้ยเจ๊งหมดแล้วเจ๊งหมดแล้ว
<laughs> พ่อหิวยังอ่ะปอนทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะ
หากับข้าว โอ้ยเอ้ยโอ้เซ็งจิตเลยว่าแล้ว
อ่ะพ่ออ้าม
อุ๊ย มาแล้ว เออ พ่อว่า พ่อยังไม่กินดีกว่า
พ่อไม่ยอมกินข้าวที่ปอนทำหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยื่นมาอีกยื่นมาอีกโอ้ยโอ้ย
ฮะเย้ เย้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 พ่อกินหมดเกลี้ยงเลย
อุ๊อุ๊ยึก โอ้ย โอ้ยโอ้แย่แย่งานนี้แย่เลยเฮ้ย เออ ด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มาโอ้แย่แล้วไปประตูหลังแล้วโอ้ยโอ้ย ปัง ปังปอน เฮ้ยช่วย หยิบยาให้พ่อหน่อย
อืม ได้เลยครับพ่อ นี่ครับพ่อ
ใจมากลูก
ดีขึ้นมาพ่อ
เฮ้ยเออ มันก็ดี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  หืม โอ้ยมิน่าเลยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วข้าศึกมาแล้วข้าศึกมาแล้วโอ้ยมาชิดด้านหลังเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหว
Listen and repeat with me.
Broom Broom B R O O M Broom Broom ไม้กวาด Fried egg Fried egg F R I E D E G G Fried egg Fried egg ไข่ดาว Fire Fire F I R E Fire Fire ไฟ Toilet Toilet T O I L E T Toilet Toilet ห้องน้ำ Medicine medicine M E D I C I N E medicine medicine ยา
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.